ภูเก็ตฝนตกหนักและน้ำท่วมผิวการจราจรทำให้เกิดปัญหาการระบายน้ำในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดและต้องสนใจดูแล ในวันที่ 25 ตุลาคมภูเก็ตได้รับฝนตกหนักที่ส่งผลให้น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ทำให้การจราจรเกิดปัญหาและรถไม่สามารถผ่านได้อย่างสะดวกสบายตัวอย่างเช่นอำเภอเมืองภูเก็ตที่สามแยกท่าแคงซึ่งน้ำไหลมาจากน้ำล้นตลิ่งคูและคลองเอ่อล้นขึ้นมาท่วมผิวจราจรทำให้การเดินทางของคนในพื้นที่นั้นเกิดความลำบาก แต่นี่เป็นส่วนที่เราเห็นได้ชัดและมีการจัดการด้วยความรวดเร็วอย่างไรก็ตามมีส่วนที่เราเห็นไม่ได้และอาจเป็นปัญหาที่ยากที่จะแก้ไขอำเภอฉลองที่มีน้ำท่วมผิวการจราจรทำให้การสัญจรลำบากมากขึ้นการจัดการของสภาพรัฐ หรือที่เรียกว่าการจัดการของรัฐบาลมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนในช่วงเวลานี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้เส้นทางดังกล่าว และนี่เป็นส่วนที่เราเห็นไม่ได้และอาจเป็นปัญหาที่ยากที่จะแก้ไขอำเภอกะรนซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการท่วมน้ำทำให้เทศบาลตำบลต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนเตรียมอพยพไปในที่ปลอดภัยการเตรียมการอย่างรวดเร็วและมีแผนการช่วยเหลือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของชุมชน แต่นี่เป็นส่วนที่เราเห็นได้ชัดและมีการจัดการด้วยความรวดเร็วอำเภอกะทู้ซึ่งได้ตรวจสอบพบว่ามีน้ำท่วมขังบางพื้นที่ของป่าตองอาทิถนนผังเมืองสายกอป่าตองและนาในซอย 8 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการท่วมน้ำการตรวจสอบ และการจัดการของอำเภอกะทู้เป็นตัวอย่างที่ดีของการรักษาความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่ แต่นี่เป็นส่วนที่เราเห็นไม่ได้และอาจเป็นปัญหาที่ยากที่จะแก้ไขอำเภอถลางซึ่งยังไม่มีรายงานน้ำท่วมขังในพื้นที่แต่นี่ไม่หมายความว่าพื้นที่นั้นไม่มีความเสี่ยงในการท่วมน้ำการเตรียมการอย่างรวดเร็วและมีแผนการช่วยเหลือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่ นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดและต้องสนใจดูแลการจัดการของรัฐบาลและชุมชนในช่วงเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญการรักษาความปลอดภัยของชุมชนและการเตรียมการอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งที่ต้องไม่ลืมควรมีการติดตามข่าวสารและอัปเดตข้อมูลให้เป็นเวลาเพื่อให้ชุมชนทราบและเตรียมการอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นส่วนที่เราเห็นได้ชัดและมีการจัดการด้วยความรวดเร็วการจัดการของรัฐบาลและชุมชนในช่วงเวลานี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการรักษาความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่การรวมตัวและมีแผนการช่วยเหลือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการของรัฐบาลและชุมชนในช่วงเวลานี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการรักษาความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่ช่วยแชร์ความคิดเห็นและเสนอแนวทางในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยให้กับชุมชนในพื้นที่นะครับ